สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้หลวงปู่เฮนะคะอันนี้ที่สร้างจากวัดของท่านเนี่ยที่สร้างใหม่ที่อาจารย์ได้รีวิวไปนะมีทั้งหมดอยู่ประมาณสี่เหรียญอันนี้เก็บไว้อย่างดีนะคะเก็บไว้ในซุ้มนี้อย่างดีเนาะค่ะอันนี้อาจารย์มีเรียญใหม่ามาอันนี้วันนี้นะคะอาจารย์ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่พกติดตัวนะคะไปไหนมาไหนอันนี้จะเป็นรูปหลอ ะคะของหลวงปู่เีอุปกรมโมด้านหน้าก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะหลวงตาเหนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมนะคะดนข้างเห็นไหมคะอันนี้แท้นะคะรูปนี้แท้นะคะอันนี้จะมานําเสนอนะจะมารีวิวประมาณ2อย่างด้วยกันก็คือ1นงนะคะก็คือพระรูปหล่อแบบนี้ถ้าเราจะอัดสาหิเป ใส่กรอบแบบนี้ก็จะเป็นพลาสติกแบบพกพาเนี่ยสวยงามมากนะคะสวยงามก็จะเป็นการดูแลองค์พระด้วยนะคะแล้วก็เพื่อไม่ให้มี มีมีเหงื่อมีอะไรเนาะเป็นการทาลายผิวของพระนะคะแล้วก็เวลาเราพกพาไปก็ได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างตัวที่2ก็คืออัดกรอบเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ไปอัดกรอบกับช่างนะคะที่เป็นช่างต้นนะคะเขาอัดกรอบนี้เองนะคะซึ่งกรอบแบบนี้นะคะก็ราคาไม่แพงนะคะประมาณเริ่มต้นที่150บบาทเนาะจะได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นมืออาชีพนะถ้าท่านใดสนใจในการที่จะเข้ากรอบนะ เข้ากรอบพระแบบสวยๆแล้วก็แบบพกพาแบบนี้นะคะได้แบบเนี้ยนะคะแล้วก็พระของเราก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะเวลาเราจะไปใส่กรอบทองเราก็แค่ตัดด้านบนนะคะเลี่ยมแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะใส่เป็นกรอบทองได้เลยนะคะถือว่าเป็นการเลี่ยมที่สวยงามนะท่านสามารถที่จะอินบล็อกเข้ามาสนใจที่จะเลี่ยมพระนะคะหรือ,อสนใจที่จะ เก็บสะสมนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่เฮนะคะเป็นพระเทราจารย์สายสายกรรมฐานนะคะสายธรรมยุทธ์นะคะสายพระป่าที่มีอิทธิคุณนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ,ะเฉพาะองค์เนี้ยนะคะในสมัยที่อาจาร,รย์เล่นกันเมื่อ3-5ปีที่แล้วเนี่ยถ้าสวยๆไม่ผ่านการใช้เลยอย่างเงี้ยนะคะก็จะอยู่ที่เรียน รูปหลออง,องละสามพ5นหะ้าสี่พันห้าพนกนะก็จะอยู่ในเกณฑ์นขนาดนี้นะคะเห็นไหมว่าขนาดเป็นรูปหล่อ เท่านี้ก็ยังมีราคามีมูลค่านะคะต่อไปในอนาคตก็จะมีการสแสวงหาที่มากขึ้นประชากรก็เกิดขึ้นมากขึ้นทุกคนก็อยากจะมีไว้ครอบครองนะคะในของดีๆของเก่าๆของหายากๆเนี่ยมันก็จะเริ่มหายากมากขึ้นก็น่าจะเป็นอีกพระเถราจาร์รูปหนึ่งนะคะที่มีนามว่าหลวงปู่บุญทรงอุปกรรมโมนะคะมะีเราจะเรียกท่านว่าหลวงตาหีนะคะ อยู่วัดป่าพนมกรนนะคะอําเภอเมืองอจังหวัดสุรินทร์นี่เองนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะให้ความเคารพให้ความเคารพให้การบูชามากแล้วก็รูปเหรียญของท่านก็ในปัจจุบันนี้มีราคา,ามีมูลค่าเกิดขึ้นแล้วนะคะ,ะเฉพาะรูปนี้นะคะก็จะตกอยู่ที่3,000ขึ้น ะะก็จะไปจบอยู่ที่6000ถ้าสวยมากๆนะคะที่เขาเล่นกันในชุมชนแล้วก็กิติศัพท์ของท่านก็จะไปดังอยู่ที่อุบลราชธานีแถบศรีสะเกดด้วยนะคะแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ของเรานี่ก็เริ่มที่จะมามาศึกษาท่านอย่างอย่างจริงจังแล้วก็เป็นพระเทรอาจารย์รูปหนึ่งที่ปฏิบัตดิดีปฏิบัติชอบมีปฏิปทาหน้าเลื่อมใสแล้วก็ดังขึ้นมาได้เพราะจากการมีประสบการณ์ของบุคคลที่ได้นํา รูปหลออของท่านเรียนของท่านหรือพระพรของท่าน,นไปพกไว้ติดตัวแล้วก็รอดมาโดยปฏิหารนั่นเองนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะหลวงปู่เหหอุปกรรโมนะคะกรับขอบคุณกรับสวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ